ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะคือพี่เก็บหีบเมื่อกี้แล้วมันเป็นหีบสีดำตรงเนี้ยไอ้พวกขี้ที่มันเกิดมามันคืออะไรอ่ะ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันคืออะไร หมาย โอ้แค่เดินมาเก็บหีบ อะไรอ่ะมันคืออย่าง เฮ้ย ไหนอะได้อะไรมาโบนกระดูกเฮ้ยมันคืออะไรวะทุกคน ฮะ มันมีหีบดำอยู่ตรงเนี้ยทุกคนมันเป็นหีบสีดำเลยแล้วพี่อัดไม่ทันพี่ไม่ได้จะอัดในตอนแรกอะ <laughs> พอพี่เก็บปุ๊บอะแม่งเป็นอย่างนี้เลยคืออะไรวะ งงจัด โอ้ ตกกระจุยหมด ช่างมันละกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะมันคืออะไร <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนพี่ไม่ไหวกับผลฟินิกซ์แล้วพี่จะกลับมากินผลพระนะครับแล้วก็จะฟาร์มเหมือนเดิมนะทุกคนพี่จะกินผลพระนะครับแล้วก็ใช้ดาบแชงคูดจากการใช้ดาบแชงคูดในการฟาร์มนะครับตั้งแต่เลเวล 1,800 ยันเลเวล 1,900 นะทุกคนมาดูกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะทุกคนนะ โหแล้วตอนนี้คือฝนตกอย่างหนักอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเสียงฝนเนี่ยมันจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่านะก็ถ้าเกิดเข้าไปก็พี่ขอโทษน้องๆด้วยนะฮะ มาพี่จะกินผลพระเลยดีกว่าเฮ้ย ก่อนอื่นลองแบบ ใช้ผลมังกรฟาร์มดูก่อนไหม ใช้ผลมังกรดีกว่า เอ้ยอะไรอ่ะเย้มันกดซื้อผลตรงนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยโคตรเวอร์ไอ้ God Fruit นี่คือผลพรีเมียมเหรอ ไอสัตว์ permanent อ่านว่าพรีเมียมเฉย ทำไมมันเป็นสีทองอ่ะมันลดราคาเหรอหรือไง เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะจังวะพี่ไม่ได้เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะมีผลเพิ่มมาไหมเนี่ย ก็ไม่มีนะ พี่ขอใช้ผล มังกรเลยละกันบึ้มมา ฟืบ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  ไอ้หนุ่มไคโด มันฟาร์มยากมากเลยผลมังกรเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่ามันแบบ เป็นอย่างเงี้ย <laughs> คือ skill มันอ่ะมันทำให้ศัตรูกระเด็นไงมันเลยฟาร์มยาก งั้นเดี๋ยวพี่จะเก็บ mastery ของผลมังกรให้ถึง ให้มันแปลงร่างเป็นมังกรได้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเสียงฟ้าผ่า โบตายไหมตายไหม ต้องใช้350นะถึงมันจะแปลงร่างเป็นมังกรได้ โอ้ยทุกคนพี่โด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 นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรของมันเนี่ย <laughs> กูกำลังฟาร์มอยู่ไอสัตว์มันอยู่ไหน คือมึงสิเอาแม่นบอ แม่งมีกีตาร์บุ๊กด้วยไม่รู้แม่งเวลอะไร โอ้โหผลมจิตื่นอีก คือมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยมึงจะตีกูทำไมเนี่ย อ้ มึงตีกูไปมึงก็ไม่ได้ค่าหัวกูบอกให้ มึงจะเอาไอ้เหี้ยอะไร บุ้ม บุ้ม มึงไม่ได้ค่าหัวหรอเอาจริง มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย อุ้ยแต่พี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดพี่เวลแค่นี้นะครับน้องๆบึ้มเนี่ยเป็นไง บึ้มเนี่ยเป็นไงคอมโบกับจอยไอ้เหี้ยนี่ NPC เย้ไอ้เหี้ยนี่กากจัด ถ้าเวลพี่เยอะนะมันไม่ไหวกับพี่หรอกพี่บอกให้ นี่เนี่ยกล่องดำอันนี้แหละทุกคนที่พี่เก็บเมื่อกี้ เนี่ยมันคืออะไรวะ เชื่อมาแม่งอย่างตึงอย่างตึงเอฟเฟกต์แม่งอย่างตึง นี่แต่ว่าเมื่อกี้มันเกิดเยอะกว่านี้นะนี่เกิดแค่2ตัวเอง พี่ว่าพี่ไม่กินละผลมังกรอ่ะพี่ไม่ไหวกับมันละพี่ไปกินผลพระดีกว่าตั้งใจฟาร์ม หรือจะกินผลไฟมาฟาร์มเล่นๆดี ผลปีศาจกินเล่นหมดแล้วเนี่ยผลพระนี่แหละมา นี่ครับผมลูฟี่กินผลพระฟาร์ม เยสมันมีเอฟเฟกต์เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ ผลพระมันมีเอฟเฟกต์ เนี่ยเอ้ย กินเลยแล้วกัน จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ ฟืบฟืบ เรียบร้อยบุดด้าทำงานกูกลับมาตึงแล้ว บึ้มเป็นยังไง เป็นยังไง นี่ฟาร์มแบบชิวๆชิวๆ อ้าวกูยังไม่ได้รับเฟสปึ๊บพ่อหนุ่มดาบแชงยักษ์เย้ เอามาทั้งหมวกฟางเอามาทั้งดาบแชงนี่มึงเหลืออะไรไว้ให้แชงบ้างเนี่ย <laughs> แต่มันฟันช้าเนาะดาบแชง โอ้ฟันช้าจริงว่ะโอ้แล้วพี่จะฟาร์มถึงเวล900เมื่อไหร่เนี่ยเหลือจะเชื่อ โอ้ดาบแชงฟันช้าว่ะ
2,000 years later.
ปุ๊บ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 เย้ บุ้ม ตึงจัดไว้เฮ้ย เอาหาย นี่ อะไรอ่ะที่พื้นนี่คือบั๊กใช่ไหม <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทุกคนครับพี่เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วพี่ไม่ใช้ดาบแฉงฟาร์มแล้ว <laughs> แม่งฟันช้าเกินพี่ทรมานเกินไปนะก็คือแบบเราจะเล่นเป็นการผจญภัยของผลพระแล้วกันนะฮะพี่จะใช้ผลพระนี่แหละฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับในโลก3ของเราเนาะ มาดูกันว่าแบบพี่จะใช้เวลานานแค่ไหนนะจนกว่าเราจะเวลตันนะก็ทำไปเรื่อยๆครับหลาย EP ไว้แบบเราให้พูดคุยพูดเล่นกันในนี้เนาะ แต่ดาบแชงแม่งไม่ไหวจริงว่ะทุกคนมันเท่ก็จริงแต่มัน ฟาร์ม มันฟันช้ามากเลย ไอ้นี่บันนี่ที่ฆ่าพี่นะ พี่ว่าวันนี้เราเอาถึง 1,850 พอ <laughs> ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงแต่พี่ไปแอบซุ่มเล่นกัน น้องๆคนไหนอยากเล่นด้วยกันนะอย่าลืมนะมาเล่นกับพี่ได้นะครับแบบเข้ามาจอย Discord ก็มีนะครับ Discord ของช่องเราเนาะ เอาไว้มาเล่นกันนะครับ แบบเผื่อไปทำผลตรงผลตื่นนะมีตรงมีตี้กันอะไรประมาณนี้นะ แต่พี่อยากได้ดาบโยรุมากเลยทุกคนทุกคนคิดว่าไงควรเติมไหม อยากจะรู้ว่าแบบโยรุมันจะฟันเร็วมันจะฟันแรงมันจะเท่สักแค่ไหนอะไรประมาณนั้นน่ะ เสียงอะไรวะทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงผลแมกมาหรือว่าเสียงเจ้าทะเล เฮ้ย quest ใหม่มาว่ะ ไปครับ น่าจะผลแมกมาแล้วแหละ ไกลไหมเนี่ย เยสเห็ดเรืองแสงโคตรเท่ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ต้องตีตัวนี้เหรอ ต้องตีจนสลัดป่านะครับผม Forest Pirate ปุ๊บ ปึ๊บมา ชิวอยู่ตรงนี้ชิวอยู่ ที่แคบด้วยเล่นชิวเลย กล่องดำ กล่องดำกล่องดำ เรียบร้อย อุ้ยได้คูณ2ได้คูณ2 10 นาที เฮ้ยมันคืออะไรวะทุกคนในกล่องพวกเนี้ยเอ้ยโคตรแจ๋วเลยพี่ก็ฟาร์มไวจัด โอ้ย กล่องดำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันมาจากไหน เหลือจะเชื่อโคตรลึกลับ blox fruits นี่มันลึกลับจริงๆโอ้ยได้คูณ2อย่างงี้ก็แจ๋วเลย10 นาทีเลยนะนี่ อะไรเนี่ยพี่เห็นอะไรแบบ อะไรไม่รู้อ่ะบ้านหมาอุ้ยใช้ตั้ง97 Robux 97 Robux เอาไปทำอะไรไปขโมย Robux ไปทำไมนี่ นี่เลย2ตัวนี้เราต้อง level up แน่นอน up 2เวลด้วยนี่อ่ะ127เฮ้ย ดีว่ะได้คูณ2เฉยเลยว่ะทุกคน มันมาใหม่เหรอกล่องเนี้ยหรือว่ามานานแล้วใครรู้บอกพี่ที เฮ้ยพี่เจอ3กล่องแล้ววันนี้แต่ว่าเพิ่งได้คูณ2นี่แหละ แม่งมันจริงพอมีคูณ2แล้วขยันฟาร์มจัดอีกแค่5เลเวลเท่านั้นเราก็จะเลเวล 1850 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ็งอย่าฟันข้าดิวะคือแบบพี่ขอแนะนำนะฮะทุกคน <laughs> แนะนำตัวเองก่อนไปเนี่ยคือเวลาเราเก็บเลเวลนะทุกคนนะแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเองนะครับแบบทีละ100เวลทีละ200เวลนะเราเวลเรื่อยๆครับ แบบกำหนดไว้สักแบบ10เวล20เวลอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบใจชื้นนะมีกำลังใจเล่นนะไม่งั้นแบบท้อครับกว่าจะถึง ท้อจัด อย่างนี้แบบพอมีคูณ2นะแค่50เวลนี่คือแบบผมชิลจัดเลยนะ เฮ้ย49แล้วอีกเวลเดียวเท่านั้นอีก50วิ50วิ50วิปุ๊บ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 เราจะทำได้หรือไม่ challenge 10นาที10นาทีของเรา 1850 ผลพระตึงๆผลพระนี่แหละฟาร์มมันสุดแล้วบอกเลย30วิเอ้ยเร็วเร็ว เร็วอีก2ตัวบอลไปไหนหมด20วิ20วิ ตัวเดียวอีกตัวเดียว17 16ปุ๊บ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  เรียบร้อยเลยผม1,152ด้วยเอ้ย1,100เฉย1,800 <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเหลือจะเชื่อในสุด quest ก็สำเร็จนะฮะ 1,852 ภายในคุณ20นาทีที่เราได้ฟรีมา <laughs> โอ้โห challenge สุดยอดจริงว่ะน้องๆทุกคน อย่างตึงอะครับ ก็ EP หน้านะครับน้องๆอยากให้พี่ระดับไหนฟาร์มนะคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่มีดาบแค่นี้แหละ <laughs> แต่ถ้าแบบเม้นเยอะๆแบบอยากได้โยรุโยรุโยรุแบบ หลายเม้นจัดพี่ก็จะเติมซื้อโยรุนะฮะ เพื่อเอาโยรุมาฟาร์มนะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาน้องทุกคนไปก่อนละฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย See you again บุ๊ม